ในวันนี้นะคะบีมีหนึ่งเทคนิคดีๆนะในการสร้างภาวะความเป็นผู้นำให้กับ พนักงานของเรา ผู้จัดการของเรา หรืออาจจะเป็นสามีของเรา แฟนของเรา หรือลูกของเราค่ะ วิธีการนี้นะคะสามารถใช้ได้กับคนรอบตัวเราได้ทุกระดับเลยนะคะ ไม่ว่าตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ จนถึงผู้ใหญ่เลย นั่นก็คือการที่เวลาที่คนรอบๆตัวเราอะค่ะเขาทำอะไรในสิ่งที่มันดี ในสิ่งที่มันเป็นความคิดสร้างสรรค์ หรือว่ามัน work นะคะทำแล้วมันได้ผลดีอะค่ะ ตัวเราเองเนี่ยต้องอย่าลืมที่จะชมเชยเลยนะคะคำชมเชยเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้เลยนะ โดยเฉพาะในการสร้างความมั่นใจให้กับเด็กๆนะคะ อย่างตัวบีเองที่มีลูกใช่ไหมคะน้องเอวาเนี่ย2 ขวบครึ่งนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังอยู่ในวัยที่สื่อสารเข้าใจแล้วค่ะ แล้วเวลาที่เขาทำอะไรแล้วเขาภูมิใจเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะได้รับนั่นก็คือการชมเชยจากพ่อแม่ เพราะว่าเขาอยากจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนสำคัญ เป็นคนที่มีความสามารถแล้วพ่อแม่ยอมรับในความสามารถของเขา วิธีการนี้นะคะไม่แตกต่างกันเลยค่ะในการเทรนพนักงานหรือว่าลูกน้องนะคะ เพื่อที่จะให้เขานะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้วยตัวเขาเองได้ ดึงศักยภาพจากตัวเขาซึ่งมีอยู่แล้วในตัวของพนักงานของเราอะค่ะ ให้เขาสามารถที่จะใช้ตรงนั้นน่ะได้ด้วยความมั่นใจนะคะ ด้วยการที่เราแสดงความยอมรับในความสามารถของเขา คือเวลาที่เขาสามารถที่จะแก้ปัญหา หรือแม้แต่ทำอะไรในทุกๆวันนะคะ ให้งานมันออกมาได้อย่างราบรื่นนะคะ นั่นแหละค่ะก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะชมเชย พนักงานทุกๆคนของเราได้นะคะว่าขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้งานของพี่เนี่ยราบรื่นแล้วก็ไม่มีปัญหา หรือเวลาแม้แต่ว่าเขามีไอเดียใหม่ๆอะค่ะ เราก็สามารถที่จะรับฟังแล้วก็ชมเชยได้นะคะว่านั่นเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลย พี่จะลองเอาไปพิจารณาดูนะ และอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่เราสามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะคะ นั่นก็คือกับแฟนหรือว่ากับสามีของเราค่ะ เวลาที่เขาทำอะไรดีๆนะคะ เป็นผู้นำที่ดี ดูแลครอบครัวอย่างดีนะคะ ดูแลเราอย่างดี เราก็อย่าลืมที่จะเอ่ยคำขอบคุณ หรือว่าแสดงความซาบซึ้งในสิ่งที่เขาทำให้กับเราได้นะคะ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะจะเป็นการทำให้คนที่อยู่รอบๆข้างเราเนี่ยนะคะ เขามีความรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองทำให้เขามีความมั่นใจ มีความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะคิดแก้ปัญหา แล้วเนี่ยนะคะยังทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าเราใส่ใจแล้วก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำค่ะ สำหรับเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ ทุกคนที่ได้ฟังแล้วก็อย่าลืมเอาไปใช้ด้วยนะคะ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบๆตัวนะคะ ดีขึ้นแล้วก็ดึงศักยภาพของคนรอบตัวเรา ให้เขาสามารถที่จะพัฒนาได้มากขึ้นค่ะ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ออกไปให้กับคนที่เรารักคนที่เรารู้จักได้เห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด See First Page ของครูบีลีฟ เอาไว้ด้วยนะคะ ยังมีเคล็ดลับดีๆ เทคนิคดีๆ แบบนี้อีกเยอะแยะมากมาย รอที่จะส่งตรงให้กับเพื่อนๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ